การ์ตูน Lovely Sakura ตอนซ่อนเงื่อนเพื่อนริษยา EP ที่ 11
โธ่ไอ้อามเอ้ยก่อเรื่องจนได้ขับเฟี้ยวจนเลี้ยวลงคลองแล้วไหมล่ะ
ไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้ทางเราเจอซากรถมอเตอร์ไซค์แล้วกำลังเร่งหากันอย่างสุดความสามารถ
โธ่ลูกชุบพี่อาร์มขอให้ปลอดภัยนะคะ
ปังปังอย่าเพิ่งวิตกเลยนะ ฉันว่าพวกเขาต้องปลอดภัย
นั่นน่ะสิน้องปังปังพวกเขาต้องปลอดภัยพี่เองก็เชื่อแบบนั้น ไอ้อามเอ้ยรู้ไหมวะว่าพี่น่ะเป็นห่วงเองขนาดไหนกลับมาให้ได้นะเว้ย
ว่ายังไง เจอไหม มีวี่แววหรือยัง
ยังครับขอเวลาอีกสักครู่นะครับ
ยังครับขอเวลาอีกสักครู่นะครับ โอ้ยป้าอ้อยนี่หลานป้าสร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยป้าก็จะเป็นลมเหมือนกันละค่ะคุณพิมพ์วลัยหนังลูกชุบเอ้ยปลอดภัยนะลูกนะ
เจอแล้วครับพี่ เจอทั้งสองคนเลย
คุณพระช่วยพวกเขาสองคนปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
นั่นน่ะสิคะรุ่นพี่กับเพื่อนฉันเป็นยังไงบ้าง
ปาฏิหาริย์มากครับ ที่ทั้งคู่ยังหายใจอยู่
พี่อาร์ตลองออกไปทีนะคะ หนังลูกชุบทำไมทำแบบนี้ฮะนี่ถ้าไม่ติดว่าเองป่วยอยู่นะข้าจะลงโทษเองให้หลาบจำเลย
โอ๊ยป้า ถ้าฟื้นมาแล้วจะด่าด่าด่าแบบเนี้ยทำไมไม่ปล่อยให้ฉันหลับไปตลอดกาลเลยล่ะ
โอ้ยนางหลานคนนี้นี่ข้าก็แทบจะไม่รู้ว่าจะไปกราบขอโทษคุณพิมพ์วลัยเขายังไงแล้วนะลูกชุบไม่ต้องกังวลนะเรื่องขาเธอเดี๋ยวกายภาพบำบัดก็คงกลับมาเดินได้
ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ ฉันไม่อยากให้ใครมาสมเพชไปให้พ้น ปังปัง
เอ๊ะนางหลานคนนี้
พี่ไม่ไหวละปังปังไปเหอะไปเยี่ยมอาจารย์ดีกว่าเขาไม่ได้สำนึกเลยสักนิด เฮ้ยเวรกรรมอะไรของเองน้อไออาร์มถึงแม้จะรอดชีวิตมาอาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดี
พี่อาร์ตคะพวกเรามาแล้วค่ะหมอบอกว่าอาการพี่อาร์มเป็นยังไงบ้างคะ
หมอบอกว่า50-50น้องปังปัง
โธ่เป็นตายเท่ากันสินะ
เพราะยายลูกชุบลูกชิดนั่นคนเดียวที่ทำเสน่ห์ใส่อาจารย์จนแกระเบิดระเบ้อแบบเนี้ย อะไรนะปีเตอร์ถามจริงมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเรื่องจริงนะเฮียต่อไปเนี้ยทางที่ดีอย่าให้ยายนั่นเข้าใกล้ได้เป็นดีที่สุด
ทุกคนฟังนะฉันจะทำทุกวิถีทางให้พี่อาร์มฟื้นกลับมาเป็นคนคนนั้นให้ได้
เอาสิพี่เองก็อยากให้เขากลับมาเหมือนกันน่ะ
ดีใจด้วยค่ะคุณเริ่มเดินได้ดีแล้วแบบนั้นล่ะค่ะค่อยๆก้าวนะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณพยาบาล
โอ้โหลูกชุบเดินได้ดีขนาดนี้แบบนี้ก็คงไปโรงเรียนได้แล้วดีใจด้วยนะ
คุณพยาบาลคะ ฉันว่าวันนี้พอแค่นี้เถอะค่ะ ช่วยพาฉันไปที่ห้องที ฉันอยากพัก
อ๋อค่ะ ลูกชุบเดี๋ยวสิฉันไม่ได้จะมาซ้ำเติมอะไรเธอเลยนะ
ไปเถอะค่ะ ช่วยพยุงฉันหน่อย ทำไมลูกชุบถึงมองโลกในแง่ร้ายจัง ทั้งๆที่ปังปังหวังดีกับเขาขนาดนี้
ใจยังไงซะอีกล่ะก็เสียหน้าไงยึดครองอาจารย์ไปแต่ก็ไม่สำเร็จ
คืนนั้นลูกชุบบอกว่าเขาคืนพี่อาร์มให้ฉัน ฉันก็หลงดีใจคิดว่าเขาคิดได้แล้วซะอีก
พี่ว่าเลิกคบได้เลิกคบไปเหอะคนแบบเนี้ยทำดีด้วยก็เหมือนทำคุณบูชาโทษ
ไม่ใช่ว่าบางวูบฉันไม่เผลอคิดแบบนั้นนะคะพี่ปีเตอร์เพียงแต่ว่าเราโตมาด้วยกันลึกๆในใจฉันก็เลยยังสงสารเขาอยู่ อะไรกันน่ะพอยายนี่กลับมาเรียนได้เดือนหนึ่งก็มีอาการแปลกๆเฮ้ยนี่แกจำเสียงได้งั้นเหรอคนไหนอะ
โอ๊ยสวยชะมัด นี่ฉันท้องกับไอ้เลวนั่นเหรอ โถเว้ย ทำยังไงดี <laughs> ในที่สุดก็ถึงวันที่มันตกม้าตาย ฉันจำได้นะว่านั่นเสียงใคร ถึงเวลาที่ฉันจะเอาคืนมันแล้ว โอ๊ยป้าอ้อย พอแล้วป้า อย่าลงโทษฉันอีกเลย
ใครคือพ่อเด็ก ไอ้ผู้ชายที่เอ็งหนีไปอยู่ด้วยใช่ไหม นี่ถ้าไม่มีใครเขามาฟ้องข้า เอ็งก็คงไม่บอกข้าสินะ
ฟังนะป้า ฉันจะไม่เอาไอ้เลือดชั่วๆแบบนี้ไว้ ดังนั้นจะใช่หรือไม่ใช่ ฉันก็ไม่สนใจ
หนังลูกชุบ เอ็งสงสารข้าบ้าง ข้าน่ะ ไม่อยากเห็นเอ็งเจริญรอยตามแม่เอ็ง
โอ๊ยป้า พอแล้ว
คุณหมอคะ แบบนี้คุณภัครดนัยจะมีเวลาอยู่ได้อีกไม่นานเหรอคะ
ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย เพียงแต่ว่าร่างกายของเขาไม่ตอบสนองอะไรแล้ว เขาจะเหลือเวลาได้อีกแค่ไม่เกิน1 ปี
ทำไมอาการโคม่าพอๆกับร่างของพี่อาร์มเลยล่ะ เขากำลังจะตายงั้นเหรอ ขอให้มันเป็นแค่ความฝันได้ไหม
อามเอ้ย ไม่ว่าจะเป็นเองคนเดิม หรือเป็นคนนั้นที่ปีเตอร์มันเล่าให้ข้าฟัง ก็ขอให้เองได้โปรดกลับมาเถอะนะ
ปังปังเอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลูกอกหักหรือไงอ่ะ แต่ก็ดีแล้วล่ะ วันหยุดก็มาถือศีลกินเพล พี่อาร์มไม่ใช่สิ คุณภัครดนัยขอให้ผลบุญที่ฉันพอมีนำพาคุณกลับมาด้วยนะคะ ถ้าร่างนั้นไม่ไหวแล้ว คุณกลับมาที่นี่นะคะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมวันนั้นคุณถึงกอดฉัน ดูเหมือนเรื่องจะไปในทิศทางที่ดีแล้วแท้ๆ แต่ลูกชุบก็ดันตั้งท้องขึ้นมา แล้วแบบนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะ เรื่องนี้สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ค่ะ FC ใหม่ที่แวะเวียนมาเมืองของเราแล้วชอบ ก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ